ลาที่แสนดีช่วงนาทีที่เรานั้นจะรู้ไหมฉันมีความสุข
นางเอกสวยจังเลย
แก้มสวยอะ
ใช่
แล้วแบบอย่างเงี้ยหลาย ๆ คนก็จับให้เราแบบเป็นคู่จิ้นแล้วก็แบบมีแบบแซวๆว่าแบบจะสามารถเป็นคู่จริงได้ไหมอย่างเงี้ย
อุ้ย อุ้ยทำไมมาถามผ่านการถ่ายทอดสดแบบนี้เลยล่ะครับ
แล้วเราไปตั้งส่งส่งไก่อะส่งควบกับ
รูปนางเอกต้องสวยมากๆแน่เลย
ใช่แล้วก็ลงรูปนี้ว่าสวยมาก
มีคำสั้นแล้วในหัว
ดิ้งมาแล้วค่ะ เปิดตัวจ้าดา
วัดโป๊ไหม
นางเอกสู้คนแล้วเก่งมากนี่ ยูโร
สวยด้วย
ภูมิใจไหม สวยด้วยเหรอ
สวยด้วย
นี่สู้คนแล้วสุดยอดสู้คนแล้วโอ้ยโอ้ยเออ
ดูหน้าแม่ก่อน
สวิตช์กันเหรอ
เอาคำเดียวกันด้วย
ตัวปั่นจ้ะทั้งคู่จ้ะพระนาง ปั่นกันเก่ง
ละครจะมาแล้วนะครับ
เราดูนะคะ
เธอเป็นคุณแฟนนานๆไม่ไปไหนจะตั้งใจรักเธอให้ดีหมดชีวิตที่ฉันมีจะให้กับเธอคนนี้ตกลง
นะครับ นี่ฟิลเตอร์อะไรเนี่ยทำไมนางเอกหน้าใสแบบกิ๊กขนาดนี้
นางเอกเขาสวยอยู่แล้ว อ้าวไปเลยเหรออ้าวอยากไปก็ไป
กำลังจะเปิดแอร์ให้เย็น
กินอะไรอ่ะ
กินสเต็กหมูครับ แล้วก็
หรือว่าไลฟ์ของ
มีบาร์บีคิว แล้วก็ สลัดอีกนิดหน่อย
สลัดอีกนิดหน่อย
เพราะว่ามันประหยัดด้วย
แล้วก็กินอาหารในคุ้มมาก
สรุปเราจะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ
สรุปไม่เปลี่ยนไลฟ์นะ
อ๋อโอเค ไม่เปลี่ยนแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาไลฟ์ของคุณยูโรกันนะคะ
วันนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวพี่
พี่พี่หมูอยู่กลุ่ม
ไปพร้อมเธอ Baby baby girl มารักกันได้ไหม Baby baby girl เธอเชื่อฉันได้ไหม Baby
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน อยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกัน ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้นเธอเท่านั้นเธอเท่านั้นเธอ
เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ สี่สิบสี่จุดห้า
ถูกหรือเปล่า
พี่ตั้มมา
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่
แต่ไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ เธออยากจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย ไม่ก็แพ้ทุกเธอไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด เธอดีเกินตามไปตกหลุม
เท่มาก เร็วๆไปเร็วๆเร็วๆ ลงมาแล้วลงมาแล้วมาลบซ้าย ขวา ไป
ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟนแต่เธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอนะ Do you wanna play it? Do you wanna play with แค่ห้ามไม่รักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can hold you
ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน
เข้าเองเหรอมุดเองเหรอ มุดเองเหรอก็เขาอะไรคือเขาอยากเห็นข้างใน
มาแล้ว อันนั้นนั่นนั่นนั่น โดนตบเลยนะ
Bitch, Machiavelli. Bitches come and go, bro. But you know I stay.
ให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นในทุกอย่าง คนที่จะเป็น
นะครับ พิ้งค์พลอยยิ้มสวยๆก่อนจาก โอเค
Everybody said that we wouldn't last. Give it some time, you're young, it'll pass. They don't know what we put in. Fell in love with my best friend.
ถามยูโรพิ้งค์พลอย เวลาเข้าฉากหวานๆมีเขยบ้างมีเขินกันบ้างไหม เพราะสามตอนแรกมีฉากหวานๆเยอะกันมาก เขินนะไอซีน อี พี สามที่แบบเรามองตากันไอซีนที่แบบเข้าหากันอันนั้นคือวันแรกที่ถ่ายทำเลย
ลองมองอีกรอบมองอีกรอบ มองตาอีกรอบ
ทำไม
เพ
ลงมา เพิ่งมองเธอกับฉันมันเท่ากัน เขินครับเขิน
จริงๆนะเพลงต้องขึ้นมาตลอด
เขินเขินเขินครับเพราะว่ามีโอกาสได้เล่นกับพิ้งค์พลอยซึ่งพิ้งค์พลอยเป็นคนที่สวย มากๆแล้วแบบเราได้ไปต้องไปมองตากันแล้วต้องไป love scene กันอย่างเงี้ยมันก็มีความตื่นเต้นมีความ มีความเขาเรียกไม่ถูกแบบมัน
มันมันแบบ
<laughs>
กิมิโนโตะเขาพูดเขาพูดติดปากคน
เขาบอกยูโรยูโรนั่งแมนๆหน่อยค่ะ ล่าสุดสุด
I chase them away I'll be your light.
พิ้งค์พลอยสัมภาษณ์อยู่นะครับเดี๋ยวผมไม่ให้ชม
สวัสดีค่ะคือหน้าฉันมืดฝั่งนู้นนี่
ขอขอขออนุญาตนิดนึงนะครับ
โอ้นี่ค่ะ
ส่งต่อครับตอนห้าโมงเย็น
แก้มส้มยัง
ส้มแล้ว
เออส้มแล้ว
เจอฟิลเตอร์ฉันเข้าไปก็ส้มหมดแหละ
สวัสดีค่ะทุกคน
ฝากฝากตอนห้าโมงเย็น
ฝากด้วยนะคะห้าโมงเย็นใน ไอ จี นะคะทุกคนเข้ามาคุยกันนะคะใน ซี เอช เจ็ด เอช ดี ค่ะ
โอเคฝากสัมภาษณ์ต่อครับ
แซ่บบอ
君のとすむささむさまききとเฮ้ย ฮั่นแน่ มอง
ไปมาก
เลือกคนไหนเลือกคนไหน
อ่ะเลือกคนไหนสามคนเลือกคนไหน อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ก็ไปอยู่เหรอ เป็นคนสวยก็งี้แหละดูดิผู้ชายล้อม ไปข้างหน้าตึกเลยครับ รถแหลกเลสู้เขา เลสู้เขา เลสู้อย่ายอม เลอย่ายอม
เบียดเบียดเบียด
เลเลเร็ว เล เร็วเร็ว แรง เฮ้ยเลยเลยเล
คือครับปั่นจักรยานไปแมรี่ออแกไนท์ครับผมใช่ไหมคุณเลขา
จิตใจตรงกัน ผูกพันรัก
ไม่ใช่แฟนฉัน
เหรอโอ้
ย
เยโอ้เย โอ้เย
ปล่อยมือได้ปะ
อ่ะปล่อยเลยยกปล่อยมือดิปล่อยมือ
ปล่อยมือไม่
พี่นินเขาแซงเขาแซง
เดี๋ยวไม่ได้ถ่าย
โอ้เย โอ้เยโอ้โอเยโอ้เย
น้อยนา
โอ้เธอมันช่างน่ารักเกินใครไม่ต้องมารักกันนานๆได้ไหมแต่อย่าให้ห่างไปตลอดคิดถึงกันก็ให้บอกฉันจะได้เข้าไปกอดนะคุณ โอ้เธอมันช่างน่ารักเกินใครไม่ต้องมารักกันนานๆได้ไหม ฉันจะไม่ทิ้งเธอไป
ไงลูก
กุ้งมันตัวเบลเริ่มเลยค่ะ
คนคนนู้นเรียกว่าตัวยังไง
เบอร์เริ่มครับผมเบอร์เลอร์บาร่า
คนที่ไหนเบลเลอร์
เอาไม่รู้จักเบอร์เลอร์บาร่าเหรอ
กรุงเทพเขาเรียกตัวใหญ่ลูก เออ
Vội vàng em đến đây rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ mi đứng trong người đi, nhìn em quay bước theo ai nơi hoàng hôn khuất.
เอาแล้วเอาแล้วนางเอกผมครับ นั่นแหละ นั่นแหละบิดบิด
เอ้าไม่ไม่
แฟนเหรอครับ ไม่ หัวใจเราผูกกัน
โอ้ พี่เบนมอง
โอ้ยตีเลยโว้ย
สองทุ่มครึ่งนะครับ พบกันนะครับกับพวกเราสองคนในละครเรื่อง
จามีเจอคืนเฮ้ยเราต้องตื่นเราต้องตื่นเพราะว่าเราต้องรีบมาดู
ง่วง ครับผมสองทุ่มครึ่งเจอกันนะครับ พลาดอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ๋อภรรยาสัมภาษณ์อยู่
ปล่อยให้ปล่อยให้ภรรยาทำงานไป
ส่วนสามีไปเล่นต่อได้นะคะ
สามีไปเล่นต่อครับสู้ๆนะครับ
พระเอกนางเอก ของเรา แต่ถ้าพระเอก
Happy birthday ครับผม
ค่ะยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงเหรอ
ยังเนี่ยเราไม่อ่านอ่ะ
ก็ล่วงหน้าไง
โอเค
โอเคนะครับอยากให้ติดตามกันเพราะว่าเต็มที่มากครับอยากฝากด้วยนะครับโอ้โหโอ้โห อันนี้มาตรวจตรวจกองตรวจกองระหว่างว่าง ระหว่างว่างทำอะไรครับ
นี่แบบว่าเราแต่งแต่งหน้าทำผมค่ะซ่อมผมซ่อมผมรอเข้าสิ่งต่อไปคุณ
สวยดิเอานางเอกของผมไม่สวยได้ไงอ่ะ
เฮ้ยว่าไป ชมเก่งไหมเนี่ยวันนี้เพิ่งชมวันนี้เพิ่งชม
ได้นะครับที่ Facebook ซี เอช เจ็ด เอช ดี นะครับตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง รออ่ะขอบคุณครับ สวยไหม
อินไว้ยังไง
อินไว้ ยูโรก็อินไว้กดยูโรเข้าไป สองสองจอ
วันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวอาหาร
ได้ยินเสียงไหมครับถ้าไกลขนาดนี้
ไฟอร่อยมาก
อ่านไม่ออกเลย
อ่านไม่ออกด้วย
พี่ เมย์ต้องกลับใจนะคะ คุณต้นเต็มจอเลยเอาไม่ใช่คุณต้นหรอ คุณเมย์สวยให้
มันมีวิธีก็คือเปิดอันนึงแล้วก็เอามาดูไง
อ่างั้นเดี๋ยวพาเปิดให้
เออเพราะว่ามันไกลมากแต่ไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินเสียงเราหรือเปล่านะฮะ น้ำพุอ่าพระเอกน้ำพุครับ
น้ำพุ น้ำพุคืออะไรนะ
น้ำพุคืออ้าวละครผู้จัดเอ้า
แกแกแก
ตายแล้วไม่ได้เล่นเรื่องต่อไปแล้ว
อะไรหรอ
ทิ้งไว้ข้างกันอยู่เดี๋ยวแพลวไปหยิบของของแพลวก่อนแป๊บนึง
ละครพี่เติ้ล
เอาเหรอหูหนู
ดูทุกตอนเลย
ดูทุกตอนเลย
ดูทุกตอน
ดูดูทุกตอนนี่เขารีรันอยู่
จริงๆยูน่าจะไลฟ์ของยูแล้วเอาเข้ามาก่อนไม่มีคนเลย
ไม่มีคนอะไรพันกว่านะ
อืมพันกว่าแล้ว
พันกว่าแล้วพี่
เยอะนะ
พันกว่าคนแล้วพี่นี่มันคือแบบ สุดยอดของมงคลดีแล้ว
สุดยอดมีอะไรอีกอ่ะ
แล้วหน้าไกลๆแล้วฟิลเตอร์ผมมันจะจับไหมเนี่ย
เจ้า
เหมือนหน้าไกลแล้วมันฟิลเตอร์ไม่เข้าไง พระจันทร์สีน้ำเงินน้ำพุ
คืออะไรเหรอ ชยุทธไปไหนวันนี้พี่บอมไม่ว่างค่ะ
พี่บอมถ่ายละครเรื่องสาวน้อยหนึ่งร้อยไมล์นะครับ
เขาอยากนี่ด้วยนะ
อืมหอยใหม่
อ่ะพี่บอลอยากร่วมจอยเหรอ
อืม
เดี๋ยวนะโทษนะครับ
Milk tea.
อะไรก็ตาม
ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้
พี่พลอยมองสูงไหม อ่า อ่าดีดีกว่า โรดีแล้วทางไว้
เมื่อก่อนเคยชอบเธอยังไงเดี๋ยวนี้ก็ชอบอยู่อย่างนั้นแต่มันก็ไกลเหลือเกินทำไมยิ่งไกลยิ่งหวั่นไหวให้ความรู้สึกที่มีฉันเองก็คงเกิน 두근거려 네가 날 보고 막 웃으며 마주치면 귓가에 울리는 종소리 이 모든 게 너
ก็คุณน่ารักนะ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 อยากเข้าไปทักนะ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 ผมต้องทำยังไง จะได้เป็นแฟนกับคุณก็คุณน่ารักนะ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 อยากเข้าไปทักนะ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  ไปน่ารักกับใครที่นะไอ้เต้าของฉัน เอาห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ หยุดวัน
ทำไมต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้อยู่มาตั้งนานไม่เคยมีใครทำฉันเสียอาการ ได้มาเท่าเธออีกแล้ว แต่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบลงอย่างไร เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้นะกับฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี
ช
แบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้
อยากให้คุณกระสาหอมชนพรรษาให้ดูหน่อยจากคุณคุณหมูภูดิตคุณหมูภูดิต
เพราะว่าแล้วมันไม่มีใครมอง
พี่หมูอีกแล้วเหรอ
พี่พิงทานยังไงให้หุ่นดีคะ อ๋อเป็นไทรอยด์ค่ะอ่านไหม
ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี
เขินไง
อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม
เขินเขิน พิงบอย
เข้าใจก่อนได้ไหม รับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กัน ไม่ขออะไรเพราะฉันไม่เคยต้องการ
เวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can hold you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจเพราะที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว ที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้
เอา
ทำไมอ่ะ
นี่ถ่ายต่อ โอ้โห สุดยอด นั่งดีๆนะ เดทเธออยู่ Happy birthday to you หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้ม ขับแล้ว
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมนะเธอยังไม่มีใครก็เธอใช้เข้ามาน่ารัก
เขาไม่ดูแลสุขภาพเลย
ทนไม่ไหวต้องขอจอง
หน้ามะเร็งพริกตัวหัวมันเป็นมะเร็งเนี่ย
ที่ยังไม่มีเจ้าของก็ขอจองมาได้ไหมเธอน่ะเป็นหวัดหรอทำให้ฉันติดได้ไง I have I have I have ไม่รู้เป็น
ไม่ โอ้จุดเลย เอออึดมากสุดยอด โอเค สงสาร
Oh, hope is one thing. I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want. เป็นรอยยิ้ม ของทุกวันแม้โลกมันจะโหดร้ายฉันไม
กลัว ไม่รู้จะตอบแทนรักนี้
Okay, are you ready? While I'm in there, you tell them on the throne. Lock it in just like that.
โดนสะกด ก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุมรักรอบที่แล้ว
อะไรนะอะไรนะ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  อะไร อะไรนะนะ คุณ ลุ้นเหรอ
ให้แพลวถืออะ รีบรีบ
ไปไหนอะรีบไปไหน
หิวเหรอ เธอกินไปเยอะแล้วนะ
พี่บอมพี่บอม
เขาสวีทกันกลางไลฟ์ได้ไงยูโรไปเลยหนึ่งไม้ในหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
พวกเขาจะสี
หนึ่งไม้ได้หนึ่งวินาทีดีกว่ายูโรทำได้
หนึ่งไม้ได้หนึ่งวินาที อันนี้คืออะไร
สวีทกันต่อหน้าเรา
เขาสวีทกันแล้วเรา
สนุกกันจังเลยอ่ะสนุกกันจังเลยอ่ะ
เอาเอาอะไรอีกไหมคะ เอาอะไรอีกไหม
เอาอะไรบ้าง
เอาสลัด
เอาสลัด เอาสลัด
ตึ๊ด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 
อ่ะเราป้อน เราเป็นแบบรักแบบ เรารักสุขภาพเธอไง กินไหม กินได้ไหมหรือว่ากินอันนั้นก่อน
ได้ได้ได้กินได้
ป้อน
โอ้ยเขาป้อนกันจ้า
ป้อน ป้อนโชว์ชายุทธหน่อย ป้อนโชว์ชายุทธหน่อย มันใหญ่เกินไปเหรอ เอาเอาพองามเนาะเอาพองาม อ้าว หัวยูโรสวัสดีครับอ่ะคำนี้
ไม่มันได้ยินเสียงปะ
เออเขาชอบใหญ่ๆนางเอกชอบใหญ่ๆ ใช่ไหม
ดูแบบเรียว
ครับ อ่าผมอ่าไปฮะ อะไรเหรอ
เขาทำเองอะไรเอง
ทำอะไรอ่ะ
ลา
อ๋อ ลาไปก่อน
แค่พูดคำนี้ก็รักแล้วอ่ะพิงพลอย
ลาไปก่อนครับ
มอนแทนกิจอะรู้จักปะอะไรอะคืออะไรวะ
กระโดด ไปเป็นท่ามวยกระโดดขึ้นมาแล้วก็แบบต่อย